พี่กาแฟช่วยคุณแม่บดกาแฟอีกแล้วอุ้ยเสร็จแล้วโล่งเลยฟิวนี่ หอมทะลุมาเลยพี่กาแฟสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเอาจุ๊บ <laughs> พี่กาแฟช่วยคุณแม่ทำกาแฟค่ะ ไม่อยู่ละจะไปวิ่งเล่นละ อ่ะ เรามาต้มกาแฟไว้ก่อนดีกว่าเมนูอะไรเดี๋ยวว่ากัน เทลงไปใช้ บดละเอียดแล้วก็ไม่ต้องกดเยอะนะคะ พักไว้แล้ว ตรงนี้ ใส่เป็นนี่กระดาษแผ่นกรองฟิลเตอร์เบอร์หก หกสิบ มิลลิเมตร เอ็ม แอล สำหรับหม้อต้มกาแฟ สามช็อต สามร้อย มิลลิลิตร พักไว้อันนี้ก็ใส่น้ำธรรมดามา ถึงขีดน็อตเนี่ยค่ะ นะขีดน็อตด้านล่าง ใส่ลงไปค่ะเกลี่ยขอบนะคะ วางแล้วก็หมุนให้ลงล็อกเดี๋ยวเราไปต้มกันค่ะ แล้วก็มา ตั้งกาแฟไว้รอเลยอย่าลืมเร่งไฟค่ะ รอค่ะทุกคนอืมคาราเมลแรกเริ่มมาแล้วแต่ยังไม่เริ่มออก อ๋อ ปุ๊บปุ๊บกลิ่นตลบอบอวนแป๊บเดียวเองจากคาราเมลแรก ออกแบบ หอมมากรู้สึกจะสงบนิ่งแล้วโอ้เราปิดไฟก่อนเราลืมปิดไฟ ได้กาแฟเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาหา นี่ <laughs> บัวหิมะแต่ว่าเอ๊ะจะใส่อะไรอีกสักอย่างดีกว่า มี เบบี้แครอทมีแตงกวาญี่ปุ่นเออ แต่ว่าอยากออกสีไปเทือกเดียวกันเอา แตงกวาญี่ปุ่นดีกว่า <laughs> แตงกวาญี่ปุ่นกับบัวหิมะ ปั่นแล้วใส่กาแฟลงไปค่ะ นี่ไงกาแฟของเรา เนียนกรีบเดี๋ยวพักไว้ให้เย็นกัน นี่เปลี่ยนใจเหลือ บัวหิมะ เอาลูกเล็ก <laughs> เอ้ยใส่เข้าไปค่ะ แตงกวาญี่ปุ่นกับบัวหิมะ เป็นกาแฟแตงกวาญี่ปุ่นบัวหิมะปั่นกันค่ะ <laughs> เรียบร้อยเดี๋ยวเอาไปปั่นกันค่ะ เริ่มปั่นกันเลยค่ะโอ้ยแป๊บเดียวแหลกเป็นจุน <laughs> มาค่ะทีโอ้ยเขียวอือเลย สีของแตงกวาญี่ปุ่นชนะเลยค่ะ ทำไมสีมันเขียวอือ <laughs> ลืมปอกเปลือก แตงกวาญี่ปุ่นก็ดีนะแต่รสชาติก็ไม่เลวนะ สีแตงกวาญี่ปุ่นเด่น แต่ว่า กลิ่น อ่า อะไรนะเมื่อกี้ <laughs> บัวหิมะ กลิ่นบัวหิมะเด่น เดี๋ยวกาแฟก่อน อันนี้เขายังไม่เย็น อุ้ยหอม แล้วก็ทำเป็น อเมริกาโน่ เดี๋ยวผสมน้ำ เย็นจัดๆเข้าไป นี่ ให้เขาเย็น หนึ่งช็อตจ้า ใส่เข้าไปหนึ่งต่อหนึ่งนะ น้ำเย็นเทลงไปจ้า อืม เย็นละ เย็นละ เทเข้าไปเลยค่ะ นี่แน่อุ้ย อเมริกาโน่ อเมริกาโน่ถูกกลืน อุ้ย แต่เขาก็ไปโผล่อยู่ข้างล่างอยู่นะ ขออีกนิดนึงได้ไหมกาแฟ ผสมต่ออีกนิดนึง เย็นๆจ้า เย็นๆ เทลงไป อือหือ นี่ไง สีกาแฟขึ้นแล้ว นี่ เขาก็เห็นสีกาแฟอยู่นะ <laughs> ได้เวลาชิมแล้วค่ะทุกคน จะดูดข้างล่างก่อนที่มันมีกาแฟ เป็นอเมริกาโน่ หวานกลมกล่อม ปกตินี่ชิมเอสเปรสโซ่ อันนี้เป็นคั่วกลาง อ่อนกลาง มันจะมีแบบติดเปรี้ยวนิดๆ ไม่มีเลย หวานกลมกล่อมกำลังดี เดี๋ยวจะคนค่ะ กาแฟชนะทุกสิ่ง <laughs> สีคนก็กลืนมาแต่ว่าสู้อันนั้นยังไม่ได้ แตงกวาญี่ปุ่นแต่ว่ากลิ่นชนะ กลิ่นกาแฟนำ แล้วมีกลิ่น บัวหิมะตาม แตงกวาญี่ปุ่น กลิ่นมาสุดท้ายแต่ว่า สีนำเลย <laughs> อืม สดชื่น รสชาติกลมกล่อม ผักผลไม้ที่มีแบบ รีบเย็น ไม่ต้องใส่น้ำแข็ง ปั่นๆแล้วก็กิน ตอนอากาศหนาวเย็นไปอีก แต่ก็ สดชื่นไม่ได้รู้สึกว่าจะเย็นอะไรช่วงนี้ อืม อร่อยมากค่ะ